สวัสดีครับ หลายๆ คนคงคุ้นชื่อปรมาจารย์ตั้กม้อกันดีนะครับ โดยเฉพาะจากในหนังจีนกำลังภายใน
ค่ะ เป็นชื่อที่ได้ยินบ่อยมากจริง
แต่ว่าตัวตนจริง ๆ ของท่านในประวัติศาสตร์นี่น่าสนใจกว่านั้นเยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องพระโพธิธรรม หรือที่คนจีนแต้จิ๋วเรียกตั้กม้อเนี่ย
ค่ะ เราจะมาดูกันจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งประวัติศาสตร์ วิกิพีเดีย บทความวิเคราะห์ต่าง
ใช่ครับ เพื่อจะเข้าใจว่าท่านเป็นใครมาจากไหน แล้วไปเกี่ยวกับวัดเส้าหลิน เกี่ยวกับนิกายเซน แล้วก็กังฟูได้ยังไง เริ่มกันที่ว่าท่านเป็นใครก่อนเลย พระโพธิธรรมหรือตั้กม้อนี่ จริง ๆ ก็คือคำว่าธรรมะนั่นเอง ท่านเป็นชาวอินเดียใต้ มีชีวิตอยู่ราวๆศตวรรษที่5ถึง6
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลเรื่องบ้านเกิดนี่ก็ยังแบบว่าไม่แน่ชัด บ้างก็ว่าแคว้นคันธาระ บ้างก็ว่าทมิฬนาทู
ครับครับ แล้วก็มีข้อมูลว่าอาจจะเป็นถึงเจ้าชายหรือวรรณกษัตริย์ด้วย แล้วที่น่าสนใจคือมีบันทึกว่าท่านตาสีฟ้า แล้วก็ฉลาดมากๆเลย
ค่ะ ท่านเป็นพระในสายมหายานนะคะ ปฏิบัติตามแนวทางที่เรียกว่าทยานะ หรือดายานะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การนั่งหลับตาเฉยๆนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ แต่เน้นการฝึกจิตให้เกิดสมาธิ เกิดปัญญา ผ่านการปฏิบัติโดยตรงเลย พอมันเข้าจีนก็เลยเรียกว่าฉาน
แล้วพอไปญี่ปุ่น
ก็เป็นเซนที่เรารู้จักกันดีนี่แหละค่ะ
ครับผม ทีนี้การเดินทางมาจีนของท่านก็น่าสนใจประมาณศตวรรษที่ 5 หรือ 6 นี่เอง
ค่ะ มีเรื่องเล่าว่าท่านได้ไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิเหลียงอู่ตี้ด้วย แต่เหมือนว่าหลักธรรมที่ท่านสอนที่เน้นเรื่องความว่าง เรื่องสภาวะจริง ๆ ของจิตเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ค่อยถูกจริตฮ่องเต้เท่าไหร่ ที่ท่านจะเน้นการสร้างบุญกุศลแบบว่าสร้างวัดสร้างพระอะไรแบบนั้นมากกว่า
อ๋อ คือคุยกันคนละแนวทาง
ประมาณนั้นค่ะ สุดท้ายท่านก็เลยเดินทางต่อไปอ๋อไปจำพรรษาที่วัดเส้าหลิน
แล้วที่วัดเส้าหลินนี่เองใช่ไหมครับ ที่ท่านกลายเป็นปฐมปรมาจารย์ของนิกายฉานหรือเส้นในจีน
องค์ที่ 28
สืบสายมาจากพระพุทธเจ้าหรือพระมหากัสสปะอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ตามสายธรรมนั้นเลย แล้วตำนานที่ว่าท่านนั่งสมาธิเพ่งผนังถ้ำ9 ปีจนเงาติดผนัง อันนี้ล่ะครับ จริงแค่ไหน
ส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นเรื่องเชิงสัญลักษณ์มากกว่านะครับ เพื่อจะเน้นถึงความเพียร ความมุ่งมั่นมาก ๆ ของท่านในการปฏิบัติธรรม
อ๋อ ไม่ใช่เหตุการณ์จริงเป๊ะ
ค่ะ คงไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นการเปรียบเปรยให้เห็นภาพความตั้งใจอันแน่วแน่
ๆ เข้าใจแล้วครับ แล้วการที่ท่านไปอยู่เส้าหลินนี่แหละ ที่นำไปสู่เรื่องกังฟูเส้าหลินที่เรารู้จักกัน
ก็มีการตีความแบบนั้นค่ะ ว่าท่านอาจจะเห็นว่าพระในวัดแบบว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ดูอ่อนแอ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเอื้อกับการปฏิบัติธรรมที่ต้องใช้ความอดทนสูง
ก็เลยนำการฝึกร่างกายเข้ามาช่วย
ๆซึ่งตรงนี้ก็มีคนเชื่อมโยงไปถึงศิลปะการต่อสู้เก่าแก่ของอินเดียใต้ที่ชื่อกาลาริปายัตอากาลาลิปายัตตุ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นเลย แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันยังไม่มีหลักฐานตรงๆนะคะ ที่จะชี้ชัดว่าท่านฝึกวิชานี้มา หรือเอามาใช้โดยตรง
โอ้เป็นแค่แนวคิดที่อาจจะคล้ายกัน
ค่ะ แนวคิดเรื่องการฝึกร่างกายควบคู่กับจิตใจในวิชานั้น มันดูสอดคล้องกับสิ่งที่เชื่อว่าท่านนำมาปรับใช้ที่เส้าหลิน คือท่านไม่ได้สอนให้สู้กันโดยตรงนะคะ
ครับแล้วท่านสอนอะไร
ท่านผสานการฝึกร่างกาย การคุมลมหายใจ สมาธิ แล้วก็การใช้พลังงานภายในที่เรียกว่าชี่นะคะ
อ๋อพลังชี่
ค่ะ เกิดเป็นคัมภีร์ที่เชื่อกันว่าท่านสร้างขึ้น อย่างคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นหรือยี่จิง กับคัมภีร์ล้างไขกระดูกซีซุยจิง
เป้าหมายหลักคืออะไรครับการฝึกพวกนี้
ก็เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ พร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรมขั้นสูงๆ ท่านมองว่าการฝึกยุทธพวกนี้ มันเหมือนการฝึกสมาธิในตอนเคลื่อนไหว เป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง
อ๋อเข้าใจแล้วคือไม่ใช่แค่เพื่อต่อสู้แต่เพื่อธรรมะโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักคือทางธรรมเลย
โหแสดงว่าท่านตั้กม้อนี่สำคัญมากๆเลยทั้งเรื่องนำนิกายเซนเข้าจีนแล้วก็วางรากฐานวิทยายุทธเส้าหลินที่เน้นทั้งกายทั้งใจซึ่งก็ส่งผลไปถึงเกาหลีญี่ปุ่นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ อิทธิพลกว้างขวางมาก แล้วพอพูดถึงอิทธิพลก็มีตำนานสนุกสนุกอีกนะคะ อย่างเรื่องที่ว่าท่านเผลอหลับตอนนั่งสมาธิ
ครับ
ค่ะ แล้วท่านโกรธตัวเองมากก็เลยตัดหนังตาทิ้งซะเลย ปรากฏว่าหนังตานั้นงอกเป็นต้นชาขึ้นมา
ฮะจริงเหรอครับเนี่ย
เป็นตำนานนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพระนิกายเซนถึงนิยมดื่มชาไงคะ จะได้ตื่นตัวอยู่เสมอเวลาปฏิบัติธรรม
โอ้โหมีที่มาอย่างนี้นี่เองเพิ่งรู้เลยครับเนี่ยแล้วตุ๊กตาญี่ปุ่นล่ะครับที่เป็นตุ๊กตาล้มลุกดารุมะ
อ๋อ ตุ๊กตาดารุมะก็คือสร้างเป็นตัวแทนท่านโพธิธรรมนี่แหละค่ะ ชื่อดารุมะก็คือชื่อท่านในภาษาญี่ปุ่น
ครับ
ที่ไม่มีแขนขา ก็มาจากตำนานว่าท่านนั่งสมาธินานจนแขนขาลีบไป ส่วนการที่มันล้มลุกได้ ก็สื่อถึงความไม่ย่อท้อในการปฏิบัตินะคะ
หรือพระโพธิธรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวละครเท่ๆในหนังเลยแต่เป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญมาก
ค่ะ เป็นผู้ที่ผสานปรัชญาอินเดีย การฝึกตนแบบเข้มข้น แล้วก็พุทธศาสนา จนเกิดเป็นนิกายเซน แล้วก็วางรากฐานสำคัญให้วิทยายุทธเส้าหลินอันโด่งดัง
ใช่ครับเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งจริงๆ
ค่ะ แล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า แนวทางของท่านที่เน้นการฝึกกายให้แข็งแรง ควบคู่ไปกับการฝึกสมาธิ ฝึกสติเพื่อเป้าหมายทางจิตวิญญาณเนี่ย มันยังมีมุมไหนที่เราอาจจะนำมาปรับใช้กับการพัฒนาตัวเองในยุคนี้ได้บ้างหรือเปล่า